สวัสดีค่ะผู้ชายเชนนะคะเนี่ยมันจะเกมสกูลามิเตอร์ค่ะวันนี้เรามาทำ สุ่มร้านขาย ไอติมไปเริ่มกันเลย ว่ามันมีไหมไปดูกัน โอปะโอปะ ไม่ใช่ไม่รู้ This game this game this game โอปะโอปะ ต้องสุ่มมิสแกรนก่อนนะคนน่าจะใช่นี้แหละเหมือนดี โอปะโอปะ <coughs> ได้แกสแตม บ้านนี้ใครเข้ามาแล้ว ไม่ต้องดูคลิปนี้นะทุกคนนะดูมันสั้นไหมดูใกล้ๆเรากลัวเราก็เลย เข้าไปในนั้นได้ไง ตอนนี้นะครับเราจะเดินหา อันนั้นอยู่นะครับเราจะเดินไปจับนักเรียนให้ถึงก่อนนะครับ กู้บ้านไม่ได้ครับนี่นะครับบ้านบรอย บรอยแล้วนิดหน่อยนะไม่งั้นจะไม่ดี เมื่อกี้เรากดอันนี้เหรอ เมื่อกี้เรากดอันไหนนะ อันนี้ใช่ไหม โอ้โหต้องกดนี้แน่นอนเลยอ่ะ อันนี้เอาเป็นบ้านได้เลยนะเนี่ย It's can't money เหมือนเดิมไม่อยู่ในบ้านนี้แหละ It's take a moment เลย Go I need หายเลย วาร์ปมาเร็วมากนี่คือบ้านเราถอดมาก เราจะอยู่บ้านเราทุกวันเลย <laughs> ตลอดที่เราจะมา โอ้โหน่ากลัวนะ ตอนนั้นน่ะเราน่ากลัวแต่ตอนนี้แต่เราไม่น่าแล้วไงเพราะมันมีอันนี้มาปิดบ้านให้ อันนี้น่ากลัวกว่า จักรยานสีดำ อันนี้มันเหมือนจักรยานที่เขาทำมาเลสอะนี่ เห็นไหมไซโคมาแต่เขาทำมาไง ทำมาให้ บ้านสวยไง อันนี้ไง เหมือนเดิมแล้ว จบโคมไฟไม่ได้นะทุกคนเราต้อง บ้าบ้าน่า งงใช่ บ้าบ้า เสียอะไรมาบอกนะ อย่า อุ้ย อุ้ย แล้วมันจะหล่นยังไงวะ ทำไมตั้งแต่นั้นไม่มา อ่ะจะให้รอทำยังไงตอนนี้โอ้ย โอ้ยมันหล่นได้หนึ่งคนน่ะฮ่าฮ่า แล้วเธอลงไปเลยฉันจะอยู่ด้านบน ให้กลัวๆไปเลย แต่ เธอไม่มีทางอยู่ด้านบนนะแต่ไม่เป็นไรแต่ฉันก็ยังอยู่ นะฉันไปเลยนะอ้าวฉันลงไปไม่ได้ฉันก็ไปบ้านตัวเองสิ บ้านตัวเอง เปิดอยู่อย่างนี้ไม่หล่นมา หล่นมาเลย ตึ้ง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  มอง อ้าวหล่นมาไม่ได้ไอ้หาย หล่นไปไม่ อ้าวมาสิ ฉันรออุ้มเอาไว้อยู่นะ เอาเลยเอาเลย ฉันรออุ้มอยู่มา กลับบ้านไปซะ กระดักเลย ตลอดวันนี้เราไม่ไปโรงเรียนค่ะ นอนอยู่บ้านชิวๆค่ะ ไม่อยากไปค่ะปิดเทอมเลยไม่ไปค่ะ นี่ค่ะ บ้านสูตรอลังการนะคะ นี่คือตอนที่เปิดบ้าน เราต้องเอาจักรยานออกลงไปก่อน กันก็ต้องช่วยด้วย มีตัวป้องกันเอาไว้อีกแล้ว อีกแล้วเหรอคะทำไมไม่ทำเองบ้าน เอ้ย ไปไปฮะ จุกความไฟเหรอ บ้านไหม้หมดแล้วมั้ง ตอนนี้ บ้านบ้านลูกลูกบ้าบ้า เอาสงสัยจะไปขี้แตกแล้วมั้ง บ้านนี้อะไร โอ๊ยขึ้นยอดจน ไป ใช่ ฉันรอดูนะ ทีวีอ่ะ ปกติทีวี แต่ฉัน ทำอะไรเขา เฝ้า ฉันก็ต้องอัดเองได้ ฉันก็ต้องไปส่งบ้านต่อไปกันต่อ เดี๋ยวบ้านตอนนี้คนเดียวไป พา กลึกกลึก ติดบ้านนะคะฝุ่น อันนี้มันร้านเชฟยังไงเชฟอัตโนมัติ ปิด ปิด เอาไปปิดไม่ได้หรอ แชมปิด ไปต่อ น่ากลัวมาก ป้าป้ามากรูกรูป้าป้ากรูกรู ที่ไหน เดียว บ้านก็สวยเลยแต่มีสระน้ำไหมก็ไม่รู้ ถ้าไม่มีเนี่ยแพ้เลย ไม่มีแน่นอน ไหนอู้ สุ่มบ้านไหน เอ้ย ก็ได้สามีนะ ป้าป้ากรูกรู กูได้สามีนี่ เอา กูได้สามีนะนี่กัน กูได้สามีนี่นะแต่นี่ก็ป้าป้ากรูกรู ป้าป้า อุ้ย น่ากลัวนะ น่ากลัวมากโอ้โหโคตรน่ากลัวเลย มันว่านะอยู่ตอนนี้น่ากลัว เอ๊ะน่ากลัวมาก กูนี่สัมไปได้อยู่จะ ก็บ้า กู ไปกันต่อ ไม่อยากอยู่ในบ้านหรูขนาดนี้นะ แต่ในบ้าน มันหรูขนาดนี้ กูนี่สัมไปได้อยู่แต่ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว แต่ฉันจะไม่ชอบ เปลี่ยวๆขนาดนี้ อันนี้ก็ยังไม่ นะแต่ก็ชอบว่ายน้ำนะ แกว่าย อันนี้ไม่ชอบมันอยู่บ้าน ใครจะไปเชื่อ อุดตันขนาดนี้ใครก็ขี่อันนั้นไปเลย ให้ขี่ไม่ได้อะ ต้นขี่ อุดตันอยู่ตรงนี้ คือมันอุดตันอยู่ตรงนี้ นี่คือรถที่เราต้องเดินไป ถ้าไม่ชอบแบบไหนต้องเดินไปนั้น นี่ ไป เราไม่ชอบสีเหลืองที่สุดเลย ไป เอา ไม่ขี่รถเขา เราไม่ชอบสีนี้หรอ ชอบนะ เรากลับมาก็เดินแบบนี้ เราไม่ชอบสีเหลืองเราโทษด้วยการ ไปว่ายน้ำ เอา <laughs> หรือว่าจอดอยู่ ฟ้าเอาเราหล่น ถ้าเราจอดอยู่ฟ้าเราก็หล่น ถ้าเราผ่าน 1 2 3เราลงโทษด้วยไปว่ายน้ำ สีเหลืองมันไปได้ทุกที่เลยอะ ถ้ามันหล่นมานะเราสวยแน่ ต้องเป็นแบบนี้ แบบนี้เลย แบบนี้กูดีสามแม่นี่ดูดีนี่ดูดีดูดี ทุกคนเคยเห็นอันนี้ไหม ลีเลื่อนจะแข <laughs> นี่ ไปโรงเรียนกันหมดแล้ว กูนะสบายนี่อยู่ดีๆเดินเลยก็ผ่านผ่านลูกลูก ผ่านผ่านลูกลูกผ่านผ่านลูกลูก กูนี่สบายนี่ดูไหนสัก ผ่านผ่านลูกลูกผ่านผ่านลูกลูก นี่ไม่โดนโทษด้วยไปสระน้ำนี้นะจะไปสระน้ำอื่น กูนี่สบายได้อยู่ในบ้านมากลูก แต่บ้านเรามันอยู่ไกลนะ ถ้าเดินไปนี่น่าจะถึงปากซอยแล้วมั้ง ผ่านผ่านลูกลูก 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 อีเอ็มบักซิเนเซเนตผ่านผ่าน ลูกลูกผ่านผ่านลูกลูก ทนแล้วมันไปโรงเรียนกันหมด เลี้ยวจะแล้ว คนที่น่าจะขอ คือเราขอจอดตรงนี้แล้วก็ เดินไปเล่นเลยนะเพราะเราจะ เล่นถ้าตอนไหนไม่รถเราจะไปตรงที่รถ นี่ ไปโรงเรียนกันหมดดี นี่คือต้องเดินไปเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ให้เดินไปเลย โอ้โหแต่ ไม่รู้ตอนนี้จักรยานอยู่ไหนอ่ะทุกคน จักรยานเราอยู่ไหนอะ ตอนนั้นยังจอดอยู่ตรงนี้เลยทุกคน เห็นจักรยานไหม อ๋ออยู่นั่น หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม บ้านเราอยู่ไกลกว่าทะเลอีก ตอนนั้นยังว่ายน้ำชิลๆอยู่เลย แต่ตอนนี้อะทุกคน ว่ายน้ำไม่ชิลแล้วว่า โอ้โห บ้านเราก็อยู่ไกลซะด้วย โอ้ต้องเดินนอน รวนมากเลย เราต้องเดินกลับไป ทุกคนน่าจะเห็นเราลอยได้นะ นี่ เราจะจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ลืมกดไลค์ กดดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะ